อยู่บริเวณด้านทิศใต้ของสถานีบ้านโป่งนะครับ ซึ่งจุดนี้จะเป็นที่ตั้งของโรงเรียนประจำอำเภอบ้านโป่งนะครับ โรงเรียนรัตนราษฎร์บำรุง ช่วงม.ต้นที่ผมก็เรียนโรงเรียนนี้นะครับ เป็นโรงเรียนประจำอำเภอในในสังกัดของรัฐบาลนะครับ ถ้าเป็นโรงเรียนเอกชนก็จะมีโรงเรียนใหญ่เป็นสารสิทธิ์นคราวุฒินะฮะ แต่ส่วนของรัตนะนี่จะเป็นโรงเรียนประจำอำเภอนะครับ ในฝ่ายของรัฐส่วนของรัฐบาล ซึ่งนอกจากโรงเรียนรัตนะนะครับ ตรงนี้ก็จะมีโรงเรียนใหญ่ๆอีกก็คือโรงเรียนสามัคคีนะครับ เป็นโรงเรียนเอกชนของวัดนะครับ นักเรียนเกือบ สี่พัน คน ซึ่งติดกับรั้วโรงเรียนนะครับ ก็จะมีโรงเรียนบ้านโป่งบริหารที่เป็นโรงเรียนพาณิชย์กับโรงเรียนเทศบาลสองนะครับ อยู่ข้างหลังโรงเรียนพาณิชย์อีกทีทำให้บริเวณนี้นะครับ ก็จะมีการก่อสร้างสะพานลอยนะครับ ให้คนเดินข้าม ซึ่งที่คาดการณ์กันว่าจะมาใช้สะพานลอยนี้เป็นหลักก็น่าจะเป็นกลุ่มนักเรียน สองสามโรงเรียนนะครับที่อยู่ละแวกนี้นะครับ รวมถึงข้างหลังโรงเรียนก็จะมีชุมชนขนาดใหญ่อยู่อีกทั้งสองฝั่งเลย ซึ่งเมื่อโครงการทางคู่ก่อสร้างเสร็จนะครับ ก็จะมีการปิดกั้นรั้วนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้มีคนหรือสัตว์นะครับ เดินเข้ามาในเขตการเดินรถนะครับ นั่นก็จะเป็นปัญหาอยู่ทำให้เกิดอุบัติเหตุอยู่หลายครั้งนะครับ มีผู้บาดเจ็บและเสียชีวิต ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าเสียดายนะครับ กับการบาดเจ็บและเสียชีวิตแบบนี้ รวมถึงไม่ได้ส่งผลดีต่อการเดินรถด้วยครับ ทำให้รถไฟวิ่งได้ช้า และก็มีเกิดอุบัติเหตุบ่อยนะครับ ก็เมื่อโครงการก่อสร้างทางคู่นะครับ เริ่มดำเนินการก่อสร้างนะครับ ก็เลยได้ออกแบบการแก้ปัญหานะครับ เราจะต้องมีการปิดกั้นรั้วเพื่อความปลอดภัย แล้วก็เพื่อไม่ให้เกิดการแบ่งแยกชุมชนนะครับ เพื่อให้การสัญจรดำเนินชีวิตดำเนินการต่อไปได้นะครับ ก็จะให้ผู้คนที่อยู่สองฝั่งนี้ใช้สะพานลอยข้ามนะครับ ซึ่งจะมีความปลอดภัยมากกว่าครับเนี่ยตอนนี้เริ่มต่อหม้อนะครับ ได้ก่อสร้างไปแล้ว เราจะเริ่มทำตัวฐานรองรับนะครับ ตัวทางเดินที่จะเดินข้ามรางเนี่ยก็จะมีสามเสานะครับจุดนี้ซึ่งจะเห็นในส่วนของเสาที่สามนะครับ จะข้ามถนนไปแล้วก็เข้าไปในรั้ว ซึ่งจะเป็นบ้านพักของสาธารณสุขนะครับ แต่จุดนี้ยังมีบางส่วนที่เป็นเขตของรถไฟนะครับ โดยในอนาคตนะครับบริเวณนี้จะยังมี ทางผ่านอยู่ แล้วก็จะมีการขยายถนนเพิ่มเติมนะครับ สะพานลอยตรงจุดนี้นะครับ ก็จะเลย จะล้ำถนนเข้าไปฮะ เพราะว่าเดี๋ยวจะมีการขยายถนนเพิ่มเติมนะครับ เพื่อรองรับการจราจร นี่จะเป็นต่อหม้อหลักนะครับ ที่รองรับ ตัวคานที่จะ ขวางพาดบนข้ามรางไว้นะครับ อันนี้นะครับซูมให้ดูจะเป็นส่วนของ ตัวทางขึ้นนะครับ อันนี้จะเป็นต่อหม้อที่จะรองรับตัว บันไดเดินขึ้นไปนะครับ สะพานลอย เดี๋ยวเมื่อจุดนี้มีการก่อสร้าง เพิ่มเติมอะไรครับ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูอีกครั้งครับ แต่นี้ให้ดูงานความคืบหน้าการก่อสร้าง สะพานลอยคนข้ามนะครับ บริเวณด้านทิศใต้สถานี Banpong หน้าโรงเรียนรัตนราษฎร์บำรุงฮะ